เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งการกัน นี่ไปเห็นปะ
เออ
นั่นละนี่ละ
นี่ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับพี่น้องแฟนๆบ่าวหมอลำกับสาวไทบ้านนะครับ พบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับไปไต่นกขุม นะครับไปไต่นกขุมนำกัน นะครับมื้อนี้เฮามีทีมงานนะครับพ่อลุง ผู้ สิพาไปไต่นกขุมนำกันครับ มีไฟบ่
เดี๋ยวถามเอาไฟน้ำหนองกัน
ไฟโคมอยู่ไสนำสิ้นติ โอ้
ถาไฟน้ำมันเกิดมันกันมาก ใหญ่พี่มือ ไปข้างน้อย
ฮะ นะครับพี่น้องครับวันนี้ขออนุญาตเดินทางเด้อบัดนี้เด้อนะครับ
ญาติแล้วคนฝีมือตกมา
เดินทางไปกับทีมงานนะครับทีมงานที่สิไปไต่นกขุม
เออได้นก
นะครับ เอาเดินทางแล้วครับพี่น้องครับ ไต่ใส่ก่อนไต่ใส่ก่อนนกขุม
ใต้หนองคุ้มไม้
ไต่น้องคู่ไม้มันติดไหม
หนองคุ้มไม้ตะวันตก
เออ
น้ำจิ้มโดยพ่อลุง
นำทีมโดยพ่อลุงครับ
ว่าลักษณะมันการดูเขานกขุมมันเป็นยังไงแล้วจะบอกให้เบิ่ง
เอาพี่น้องครับเดี๋ยว จังติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อนะครับอ่ะขออนุญาตเดินทางครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับฮอดแล้วครับบัดนี้อ่ะ
การไทยทำการลบนกขุมเอา
มื้อนี้มากับทีมงาน นะครับมาไต่นกขุม
เออไทยนกขุม
อ่ะนำกดมาเลยครับพี่น้องครับ
มองมันอยู่มันเป็นยังไง
เออ
ผมว่าเบิ่งต้องกันกัน กันไม่จัก
เออ มาเบิ่งหม่องอยู่นกขุมมาซั่น
แต่ว่ากันมาหลายคนจะมาตื่นหรือคนหนีก่อน
ต้องต้องย่องเลยเนาะ
ต้องย่องเบาเนี่ย
กันใกล้ฮอดแล้วบอกเด้อ
นี่ฮอดมองแท่งแว่แล้วมาเอามาขึ้นเห็นบ่ได้
อืม
บินนี้ก่อนมันตื่น ก็เดียนขึ้นแหลบแต่เปิด ไฟเบาๆ
เอาไฟ
อ่อนไฟ
อ่อนไฟเนาะ
เออแมนไฟมันตื่นคอยเบาๆเออซ้ำนี่ดีซ้ำนี่พ่อ หามเบาแห้งเด้อ
นี่ หามเว้าแรงนะครับพี่น้อง
การย่องเบา
ต้องย่องไปครับ
ไปยืนมา
อืม มีบ่ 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 มีบ่
เห็นแต่ห้อย
ใครอยู่ เห็นแต่ห้อยพะนะ
นี่เห็นแต่ห้อยมัน
อืม
โอ้ยมันตื่นคนมันก็ไปเลยตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง การกัน นี่ไปเห็นปะ
เออ
นั่นละนี่ละ
เออ นี่นี่นี่
เออนี่ละบวกมันนอนเป็นจังซี่
โอ้
บาดนี้เอามาเอามาขึ้นมันไปได้
เห็นตัวอยู่บ่เมื่อคืน
เห็นแล้วเนาะมันบ่มานอนมื้อนี่
เออ
นี่นี่คืออยู่ระ
อืม
ใกล้ๆระยะ จักคิดนี่นะนี่เห็นปะ เห็นบ่ห้อยขี่มัน
โอ้
นั่นล่ะทายไป
นี่ที่มันนอนอยู่นี่แม่นบ่
แม่นนั่นน่ะขี่นกเขานกขุม
โอ้
นอนคู่หนึ่งพุ่น บ่มานอนนี่มันตื่นคนมันขึ้น มันนี่มันนี่บ่ได้
คนไม้แล้วมันก็
โอ้ยมาตกมันขึ้นบ่ได้มันเปลี่ยนแจ้ง ท่านใดดินี่นกตัวนี้
เออ
มันนี่นอนอยู่ใกล้ๆกันนี่ละ นี่ใหญ่มองเธอมันตื่นคน
เอาลองลองหาให้มึงอีกนะหามันเห็น
หาจังซี่แล้ว
เอาหามันก็หนีแล้วตัวบ่แรงบ่
เห็นบ่เห็นแตะห้อยมัน
อืมเห็นแต่ห้อยมันพะนะ
เห็นแตะห้อยขี่มัน แสดงว่ามันมันต้องมานอนอีก มันนอนอีกเห็นบ่ ทายเบิ่ง นี่ละ
นี่พี่น้องห้อยไหม
เออพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่แต่เสียดายแหละ
เห็นบ่ล่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว พลาดเลย
<laughs> มื้อนี้ผิดพลาดปะนี่
พลาดทางเทคนิค
ผิดพลาดทางนี้ไปประเทศนี้ไม่เฮา
เทคนิคใหม่ว่าติมีจักหม้องนี่
นี่มองเดียวอะไรเห็นมองเดียว
<laughs> โอ้ยพลาดเลยพี่น้องพลาดเลยพลาดเลย
พลาดเลยนกคุม
ผิดพลาดแล้ว
นี่แต่อ้อยละไทยบ่อ้อยรถบัดนี้
<laughs>
อ้อยงามหลาย
โอ้ยป่าอ้อย เบิดแล้วบ่นี่
นี่พ่อมองเดียว
ใกล้อยู่ โอ้ ผ่านเลยพี่น้องผ่านเลย บ่ได้ซ้ำมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ซ้ำบ่ได้ซ้ำเห็นแต่ห้อยว่าซั่นเห็นแต่ห้อยนกขุมบ่นะซิน <laughs> โอ้ยบ่หมานบ่หมานมื้อนี้เห็นแต่ห้อย มานำซินเซาครับโซเฟอร์โอ้อะยังไฟมาให้แหน่เอาพี่น้องนะครับบัดนี้ หากินบ่หมานครับมื้อนี้อ่านะครับฝากพี่น้องนะครับอ่ารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามให้เด้อนะครับเอ่อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานบ่าวหมอลำกับสาวไทบ้านนะครับก็สิมีคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวเอ่อสิพาพี่น้องนะครับเฮ็ดหยังก็ท่าเบิ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอ่อมื้อนี้นะครับบ่ได้บ่หมานว่าซั่นเออมันหนีก่อนเหลือแต่ห้อย <laughs> เหลือแต่ห้อยว่าซั่นเอานะครับจั่งใดก็แล้วแต่มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ